ฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้
มันร้อนนะนีน่ามากิน
โทรหาโทรหาดู
กล้วยปิ้งแต่พี่แมนกินไปแล้วสองอันเดี๋ยว เอาไปให้พวกข้างในกินหน่อยไป
ขอสายแอด
พากันฮอดไสเดี๋ยวนี้
กล้วยปิ้งป่ะ
เฮ้ยลูก
อยากกินกล้วยปิ้งอ่ะ
อีกสิบกิโล มันจักทุ่มแล้ว มันจักทุ่มแล้วคือนัดพ่อสี่ทุ่มครึ่ง
ที่ไปหาเขียวอยู่ถ้าเขาสีเขียวลูกอันตรายงั้นคอยขับมาแหละมันจะเขียวมาจะขับรถ
คันบ่ว่าถ้าเบิ่งปลาร้อยตัวนี่พ่อบ่อยู่เด้นี่
เออกะกะให้ลูกทั้งเขียวหมากทั้งขับรถมาน่ะล่ะอืม
ฮะ
บ่แม่นอัน
เบิ่งดู จนสิหกทุ่มแล้วแม่นี่แม่
ไม่ต้องฟ้าดอก
ฮะ
ฟ้าดอกไม่ได้ทาไปไหน
บ่ได้เฝ้าดอกเพิ่นบ่มือนี่บ่มีบ่ได้เฝ้า
มันสิบ่ได้ตัดหญ้าเบิดมืออีหลีติมื้ออื่นนี่สิได้ทำโทษอีหลีแล้ว
เอาไปให้แม่กินหน่อยบ่ต้องเฝ้าดอก
หึ
บ่ต้องเฝ้าดอก
นั่นเห็นบ่
บ่ต้องเฝ้าดอกคนเบิดหมู่ถาตู้เจ้าผู้เดียว
นั่น ถ้ากินปลานะ <laughs> มีแต่คนคว้างทาเห็นบ่นี่
ปวด
อืม
เอาเลยค่ะลูกเขาจี้กะจี้อยู่ใส่ใครข่อยบ่เปลี่ยน
ที่ใส่ไฟกรอบกรอบ
อีกจักโลก่อ
เขาดังจนหมดแล้ว
เขาดังจนหมดแล้วตัว
ออกจากโกสมแล้วบ่เออ นั่นพ่อสิทาเด้อ เดี๋ยวดังไฟทาอยากเบิ่งปลาร้อยตัว
พอให้เวลาหาหน้าที่เขา
เอาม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 าอ่าเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
เป็นพื้นขาวแหม
ทีมงานถาแต่โดนแล้วแม่นัดสี่ทุ่มครึ่งตอนนี้มันหาทุ่มครึ่งแล้วแม่เอาเอาเอา
แม่แม่จนนอนหลับสามคืนแล้ว
ดีครับทั้งเขียวหมากทั้งขับรถทั้งเขียวจอดเขียวหมากทั้งทางกับจังซั่นแล้ววางซั่นล่ะ
เอามันพากันมาหอดไปล่ะ ลูก
จังว่าได้บ่
ฮะ
นี่เป็นรถเจ้าภาพมาจ้างงานว่าบ่ยัง
แม่นบ่รถผู้ใดมา
เลยมากล่ะ
ทาแล้วก็ทาอีกทาแต่โดนๆแม่
จนได้เกี้ยเขาจี้จนได้กี้เขาจี้กินพูดแล้ว
โอ้ ยังวะ ควร
ไปจักจะไปหิวเขาไปกระทาปลาร้อยตัวก็คือคิดว่าได้กินง่ายดอกไปกินที่นี่ล่ะตาอะไรบ่ได้
อืม มีในห้องท้องทาก็กินไปตัวลูก
กินไปก่อนพ่อ
ได้ล่ะ
ป่ามาหอด
จักมันสั่งหยังอยู่เด้พ่อทาแต่โดนๆแล้ว
ยักษ์ทาแต่แค่สองทุ่มเนาะ
มันสิกินมื้ออื่นเช้ามันติ
บอกว่านัด
สามทุ่ม
เอา
แม่สวัสดีครับ
มาจากงานบ่จ้า
พ่อสวัสดีครับ
ปาดตัว
โอ้ยขี่รถเหยียบตายว่างั้น เป้าไรหลุมกับบ่พรพ่อย่านบ่ทันป่าเน่าเพิ่นล่ะคือไหนผู้ที่เฮ็ดชมล่ะคือไหนผู้ป่า
อืม
แม่มาเบิ่งดูหน้าตาปลา
ไหนล่ะ
ตัวเป็นหน้า
พวกน่ะปา
ฮอด
แซกกี้เอ็ดดี้นุ่มก๊อต
บ่แม่นนั่น
ปลายังรถทั่วลอยตัว
ใจถุงปุ๋ยมาสิหาปลาไก่บ่แม่นหรือ
ใส่เบิ่งดูใส่ปลาลอยตัวเปิดเบิ่งดู
ปลาซิวเชียนลำเปล่าอยู่นี่ครับ
ถือไปได้ละ
อืม
เป้าฟังอย่างดี
หูจักบ่พ่อกับแม่ลงทุนถ่าทั้งน้องนี่
จังหวะ
นั่งตั้งแต่สามทุ่มกว่าจนฮอดปานนี่
แม่นบ่ครับ
ครับปลาความให้เป็นอย่างสูงยิ่งแล้วพ่อ
วันโป่งหักอะติดา <laughs> คือนางหักนางไง
ให้ล่ะ
อย่าเท่อย่าเท่ไปหากันละมั่งมาเท่อยู่นี่
เอกไปไม่ลุกไม่อ่านไฟเอกผู้หนาหักสักจึกลูกเดี๋ยวเนี้ย
อืม
ถ้าเมียกินนั่นมันถอยแม่
คู่บ่
คณะมันนอนกับยำหัวมันใช้น้ำมัน
คู่บ่ว่าแม่ดังไฟเดอะเบิร์ดอันทานสอบหนึ่ง
แม่น
เป้าดังหยังแค่บ่แม่นกีคน
นี่บ่ร้อยตัวในถุงนี่บ่เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
บ่อยบ่นี่อ้าวอีพ่ออีแม่
เอา
แยกมันคือห่าวอยู่
มามันมามันสีก็เป็นเสียดๆจังซั่น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันคือบ่หายใจอ่ะ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าอาหารเจปลาน้องหลา
ไอ้สักเจ้าผายปอดมันก็ได้มันเตือนมัน
อืม
เอาปากปลาแม่
ผายปอดได้
เอาเอาเอา
ฟังหัวใจปลามันก็นะ
มันเพื่อนไว้
บ่
โอ้ยแต่เด็กงาบแล้วงาบแล้วปั๊มอีก
ดูปากมัน
เอาไปเนี่ยได้ปันแจ้งเลยตีไฟ
ผู้ผู้ไปเฮ็ดอยู่ผู้
เจ้
เออสิไปเอาไฟลงมาอัน
นอนบ่ได้ตีลูกอันแยกกบ
บ่ บ่ กบนอนแล้ว กบเถ่าจนรับปลาจนรับ
เอาจีปลามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นกบเหงานอนบ่
แล้วก็ไปปลุกเราตื่นมา
จีปลาห้อนๆจะเอาไปดาดกินนึกว่า
ปลาได้มาได้ใส่ปลา
เคลื่อนครับพ่อ
เคลื่อนหยัง
ลำเปล่า
เคลื่อนลำเปล่าครับ
บ่แม่นดอก
บ่าวนัดให้มาเจอเนี่ยบ่
แม่นปลาเคลื่อนดอกตัว
น้องนี่ยังละเม
บ่เห็นปลาอยู่นี่บ่
เพราะว่าไปไปหาลักน้ำสา
ตัวไปหายไปใส่
ฮะ
เก้าสิบหกตัว
อะไรกับพ่อ
มันไปหาลักเอาน้ำสาเขาเจ้ามาบ่
บ่
มึงจะปากยังไงสองเทียน
ไม่ให้ว่าไปอันซื้อปลาให้เจ้าไม่คันเด็กมาพอดีตู้ข่อยบ่ขายแต่เก่าพะนะ
ของบ่ขายคนก็สิซื้อ
อืม
คือบ่ว่าเนี่ย
ปลาพ่อพ่อลอยตัวสีเขาเป็นยังจังบ่เขามาฝาก
อย่าสั่นขอยเอาไป
พ่อเฒ่า
ปลาปลา
เป็นยังจังบ่เขามาฝากไม่เฒ่าพ่อเฒ่า
เอาฝากจะได้เนาะมันบ่ทันได้ตากมันมันต้องตากก่อน
คือว่ามันเขาเขาเอามาตากนี่ก็ได้เดือนกว้างๆนี่
ใจถุงปุ๋ยมันกับหมูทนตัวเอา
เนาะ
มึงเคยเฮ็ดบ่หน้านั่นโอ้ยยาย
บ่เป็นก็คือว่าตาบัวเป็นเนาะ
ซื่อๆนี่จนตายตายตายแล้ว
แต่เพิ่นก็ไปถาตัวแล้วตัวอีกมันรถเกี่ยวแม่กูว่าสิออกให้เขาเจ้าออกมาจากแต่จักแปดคันพุ่นนี่เดี๋ยวนี้
นัดข่อยตั้งแต่เที่ยงคืนฮอดตัวแท้น้องเพิ่นเพิ่นมาจนสามทุ่ม
ได้ยินอยู่เออเออห้ามนี่ได้ยิน
แจ้งตัวถาจนเก้ามาเฮาก็แจกโคบโคบอยู่เว้ย
เขาคุยกันในกลุ่มเลยเนาะว่าอันฮอดแท้ตอนเที่ยงอะเนาะ
เอา
นั่นละ
เอาข่อยก็วางชั้นลาบัดนี้
โอ้ยรถเกี่ยวเขาลัดชื่อได้น้อง เออบ่บ่เป็นหยังไงเดี๋ยวค่อยทาดอกเพื่อนช่วยไปอีก อันอีกเจ้านึงก็น้องเจ้านึงช่วยไปอีกอีกอีกสามเจ้าสามเจ้าเว้ยอันบ่ต้องไปดอกไอ้มืออื่นต้องไปซ่าสะดวกบ้านนี่ละ
อันนี้เว้าเว้าพื้นรถหยังรถเกี่ยวเขาบ่
บ่พื้นรถเกี่ยวครับ
ของผมผมมัน
อัน
หาทางเขาเจ้ามาเกี่ยวเขา
รถเจียวสิมาเจียวของไอ้แอด
แม่น
แล้วบ่นี่
แล้วเหรอครับ ผมไปรัดคิวเอาตั้งยย้อนเงินให้ผู้นี้จังซั่นบ่รัดให้ไหมครับ
โอ้
เอาละไปเกี่ยวข่อยก้อนลูกพี่มันบ่หลายสามสี่ไร่นึงดอก
มีหอดมีหอดสอดใต้โต๊ะติรถเกี่ยว
แม่นครับสอนเต้ตัวคือกันนี่ครับ
ปาด
ไม่
โอ้
ไม่ใช่ดอกค่าน้ำค่าในดอกสะดอกไข่ร้อยหนึงยังพ่ออยู่แม่ไปพุ่นน่ะหน้ามึงอยู่ไสพะนะ
โอ้
แล้วเลยแม่น้องเอ้ย
รถแค่เรือก็บ่ขึ้นบ่ไอ้
บาดนี้เฮาว่าเสียวกับว่าเฮาไปแก้แม่นบ่
อ่า
ทีมงานมานำกันเพิ่นรถดำเพิ่นไปแต่แก้เขานะเอาข่อยก็ได้ตัว300ว่าซั่นก็เขาป้อหนึงเพิ่นนะ
อืม
เอาไปสะดอกพ่อสะดอกเอาแล้วมันตัว
ทั้งสี่ทั้งโจกดากซุ้มหานั่น
แม่
โอ้ยมันบ่เปลี่ยนแต่ได้อีหยังเลยตัวกี่คน
ก็ได้ตากไปหั่นล่ะครับผมวันนี้วันที่22พุ่นน่ะใกล้สดแล้วสิขึ้นแม่ไปเอาขึ้นเหล้าให้แม่ให้มันแล้วเดี๋ยวก่อน
เบิดแล้วบ่ได้หั่น
มาแล้วเด้อครับอันซุ่มไปซุ่มไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหูบมันแหละพ่อสิจี้กินอยู่บ่หูบมัน
อันซุ่มปลาว่าด้วยตัวนี่ผมหมกไว้นี่ครับ
อยู่ไส
ปลาซิวข้าหีบไปอยู่พุ่นบ่ลืมมามาแม่
โอ้
โอ้ยบ้านเจ้าป้าปิ้งไปซิว
อยากเห็นไทยปิ้งปลาซิวกันยังไงอยากเห็นไทย
เออ
เจ้าใส่หีบคือใส่ตวง
ปิ้งจังไงมันมันคือสิคือสิเลี้ยงกันตายลายคือจัง
เอาคือกันแหละครับปิ้งหวกแม่แม่
เอา
คือกันล่ะปิ้งปลาซิวปิ้งหวกจังซี่เฮาก็เอาตวง
เอาบ่แม่นปิ้งลูกปลาดุกหรือ
โอ้ยบ่ได้ล่ะ
มึงเนี่ยมึงยี่ดีไหน
เฮาก็เอาตวงมาแม่นบ่เฮาก็เอา
เออ
คนปลาคนหยังปรุงไอ้บักพริกเอาไอ้บ่แม่นอันอิหยังก็ผักอีตูผักอีตูใส่คันเขาเจ้าเฮ็ดก้อยเขาเจ้าใส่น้ำข้าวหอมใส่น้ำหอมแม่นคันก้อยปลาซิวแต่ว่าคันหมกนี่เขาเจ้าสิใส่ตั้งแต่ผักอีตูแล้วก็ผักหอมแล้วก็บักพริกหน่วย แล้วก็อ่าเกียร์เศร้าจักหน่อยแล้วก็ผงโซดหยอดจักหน่อยก็คนๆๆเลยคนเลยบัดนี้เฮาก็เอาตวงมาค้างไว้เทิงไฟเห็นบ่บัดนี้
อ่า
เออเฮาก็เอาอันปลาซิวนั่นน่ะเอาใส่เทิงเทิงเทิงตวง
เออ
ปลามาจักหน่อยก็เอาขึ้นใส่หีบบัดนี้หีบป้างข้างเตาใส่ใส่ถ่าน
ทั้งชื่นส้มเจ้าเอื้อนปิ้งฉันบ่ไอ้
เอากระปิ้งตัวขัน
บ้านข่อยเพิ่นเอื้อนหมกไปจังซั่นเนี่ยจังซั่นคันใส่ตวงเอื้อนหมกโลดบ้านข่อยคันใส่กระทะเขาเอื้อนขัวคันใส่อันไม้หีบเขาเอื้อนปิ้งเด้บ้านข่อยจังซั่นเนี่ยคันใส่ปากเขาเอื้อนกินบ้านบ้านข่อย
ปิ้ งเออแม่นอยู่น้องล่ะ
แม่นบ่ทางชื่นส้มบ้านเจ้าเอื้อนจังซั่นจังได
เอิ้นเขาเอิ้นปิ้งแม่น้อง
บ่
แม่น
โอ้ยแสดงว่าบ้านเจ้าบ่ทันไหม
มันบ่ทันสมัยปานใดดอกแต่ว่าก็ติดทางอยู่เด้อล่ะ
ไปเฮ็ดตัวมันสิเป็นส้มละป่า
เอาแม่ไปแม่พระเอกผู้ใดไงเออพระเอกผู้น่าฮัก
ไปไปขีดพา
ผู้ทากินมันสิเป็นโรคกระเพาะบ่แห้งเลย
อุ้ยมึงเนี่ยผู้ชายกินจนท้องไข่อ่องป่อง
บ่เคยทาโดนปานนี้เด่น
แม่นบ่ครับ
เออ
โอ้ยน้องผมก็เฝ้าอยู่ดิจะได้ร้องลืมหยัง
โอ้ยเอา
ก็ได้ยินว่ามึงสิเอาหยังมาฝากอีพ่ออยู่เด้ล่ะ
นั่น
ติ
โอ้โห
หนีทำมึงเอ้ยเนาะ
กลัวมันเปล่าไป
นี่ไปแล้วกินนมเปรี้ยวในเราก็ไทยเท่านั้นว่ามันเล็กน้อยแม่หวี ฮะ
ปิ้งปลาซิวคั่วใส่ออกไปแล้วมา
อืม
คั่วใส่ตัดหัวไปปิ้งปลาซิวนั่น
โอ้ยไอ้ถาเก็ตอย่างดีน้องเอ้ย
ขวดดิ ขวดดิ
ถาเก็ตออกอย่างดี
โอ้ยมันไม่เน่าบอกกันว่าถาเก็ตแต่มันเน่าไปในตัวมันแบบมันเน่านะฮะ
ปลาซิวนี่ไปถาเก็ตเลยนะมันเปื่อยออกแล้วเด้อนะ
โอ้ ยเออมันเปื่อยออก มันมันเน่าตัวนั้น
โอ้ย มาฆ่าโซกันอยู่นี่บ่ได้กินง่ายดอกเบิ่งทรง
ได้กินไปดังไฟแม่แม่ส่ง
หืม
ฮะ
จงเนี่ย
ไปดังไฟ
ไฟหมอดสามเทือแล้ว
มอดก็ไปตื้มใส่อีกให้มันลุกตัว
อืม
ไปเอา
แต่ฉันก็ไปฟัก
ไปเอาไฟมาผีไปแหวง
ฮะ
คันบ่มักย่างก็ไปฟักที่พ่อก้อยสู้กิน
ไปเอาไฟมาผีเปียง
โอ้ยไปฝากกันไอ้ตัวมันน่าได้กิน
ใช่เอามือไปกรอบเอาไฟมาใส่เตาทางนี้
อืม
เออไปเอามือไปกรอบไปเอาไฟมาใส่
นะใส่
ทิมเสทาน
เตา
แต่เรียกว่าซุหมู่นี้เมืองดังหลายอยู่นี่
คือวางสั้น
ยกขึ้นมาเลยยกยกถาดขึ้นมาดู
คือวางสั้น
เป็นไง อืม
คือวางสั้นล่ะ
ปายกกะละมังพุ่นน่ะ
ครับผม
ปาดตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่อ้วนพี่ตีนุ่ยครับ
เอามึงว่าให้พูดไอ้
อ่า
แต่ว่า
ฮะ
มึงว่าให้ไผ
บ่เลี้ยงป่าผมนี่บ่ได้ว่าเลี้ยงคนเด้
อ่า
แต่ว่าคันพาว่าพี่จะขี่หินแห่เด้ไทบ้านนี่เขาเฮ็ดจังซั่นเด้เขาหากินน้ำจังซั่นนะแม่นไทบ้าน
เออ แม่นบ่ แม่นอยู่
ว่าแท้ลอก16ยังเปลี่ยนไปทั่วเด้อไทลอก16นั่น
ล่ะ ล่ะเอ้ยไอ้เที่ยวสู่ฟัง
เนี่ยเดี๋ยวจะมาไทยเราที่มงไทยเราที่มงใกล้ๆกูเด้อ
ไปขายไปซื้ออยู่แพร่แม่นบ่
เออ
บัดนี้แทนที่สิเอาใส่ถุงสั่งให้เฮาแม่นบ่
เออ
อืม
บัดนี้ยันมันบ่ได้หลายยันบ่ได้กำไร
อืม
อืม
สั่งทั้งเข่งมันแม่น้องเอ้ย
เอาเขาก็หักออกอยู่เด้ยาอาย
มันหักบ่แล้วเนาะมันไปไปหลายอยู่ดิ
เขาก็หักอยู่ยิ่งจะไปเว้าบาปเพิ่นหลาย
ตั้งแต่ในท้องนี่กูว่าคันบ่ขี้หินแหกก็คือมันเหล็กผุนผู้กูว่านี่ท้องใหญ่ๆจังซี่
โอ้ยก็เว้าบาปเพิ่นหลายเห็นว่าเพิ่นก็กดแต่ช่างอยู่จักหน่อยนั่นล่ะ
คันช่วงสิขายนี่มันสิให้กินเงียว่าซั่นเลยยามเว้นอีหลีผ้าออกนี่มีแต่ฉี่อ้อยต้อยนี่บ่เห็นมีใครดอกนั่นน่ะ
อืม
แม่นความจริงไอ้
สูสิกินเนี่ยใดพอสูหิวเข่าวดิ
ไอ้หิวก็ไปดังมาแต่ไฟมันบ่ยากนี่ตู้ไอ้
ไฟมันดังเลยดิ
เขาดังไว้ตั้งแต่สามทุ่มพุ่นละ
เอาเกียร์มาห้อยทำไมขนาด
เอาห้อยจะได้มันปลาบ่ทันได้ตายฮะน่ะ
เอา
เอา
เอาได้ดีคาปลาว่าเป็นอีกแล้ว
โอ้ ย
เขาก็เอาเกียร์ห้อยปลามันก็สิดิ้นดอกแยกดอกแยกมันก็สินั่นของมันไปเองมัน
เปลี่ยนแม่ขั้วเนี่ยแรของแมนไฟได้ใหม่หมอแล้วเนาะ
ไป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 เอามา
บ่เปลี่ยนก็บ่ถามผู้เพิ่นเปลี่ยนแน่เนาะ
โอ้ยไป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 เอาสิทากินเด้อไป
ครับผม
โอ้ย
โอ้ยเนาะสิบาย
มาฮอดก็เหลือแค่สี่ตัวเนาะปานนั้นว่าเป็นร้อยตัว โอ้ ทีมงานผีเจาะปากนี่ก็เลย เอาจวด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 ครับ